ทำไมกันนะ บางคนถึงเข้าใจคนอื่นได้ลึกกว่าที่เห็น ทำไมบางคนถึงดูเหมือนรู้ทันสถานการณ์ ก่อนที่มันจะเกิดขึ้นจริง คำตอบไม่ได้อยู่ที่ความรู้หรือการศึกษามากมาย แต่อยู่ที่การเข้าใจสิ่งที่คนทั่วไปมองข้าม คนที่เข้าใจเรื่องนี้ไม่ใช่คนธรรมดา เพราะพวกเขามีความละเอียดอ่อน และความรู้สึกที่ลึกซึ้งกว่าใคร ในบทความนี้เราจะพาคุณไปเปิดโลกของความเข้าใจนั้น ที่จะเปลี่ยนวิธีคิดและมุมมองของคุณไปตลอดกาล ความแตกต่างที่ทำให้คนที่เข้าใจเรื่องนี้ไม่เหมือนคนทั่วไป หนึ่ง. การมองเห็นมากกว่าที่ตาเห็น คนทั่วไปมักรับข้อมูลจากสิ่งที่เห็นหรือได้ยินโดยตรง แต่คนที่มีความเข้าใจลึกซึ้ง จะสังเกตรายละเอียดเล็กๆ ที่คนอื่นมองข้าม เช่น การเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยของสีหน้า น้ำเสียง หรือท่าทาง ที่บอกเล่าความรู้สึกที่แท้จริง การเข้าใจและตีความข้อมูลที่อยู่เหนือกว่าภาพลักษณ์ภายนอก เป็นสิ่งที่แยกผู้สังเกตที่แท้จริงออกจากคนทั่วไป การมองเห็นมากกว่าที่ตาเห็น ไม่ใช่แค่การสังเกต แต่เป็นการแปลความและเข้าใจ ซึ่งต้องอาศัยทักษะและความละเอียดอ่อนทางจิตวิทยา การแยกแยะระหว่างสิ่งที่เห็นกับสิ่งที่เป็นจริง โดยปกติแล้ว คนทั่วไปมักใช้ประสบการณ์และอารมณ์ที่เกิดขึ้นณขณะนั้นตัดสินสิ่งที่เห็น เช่นเห็นคนยิ้มก็คิดว่าเขามีความสุข แต่จริงๆ แล้วคนคนนั้นอาจยิ้มเพื่อซ่อนความเจ็บปวด หรือความกลัวที่ไม่ได้พูดออกมา การเข้าใจความแตกต่างนี้คือจุดเริ่มต้นของการมองเห็นลึกลงไปในจิตใจของคนอื่น ต่อมาความสำคัญของบริบท context ในการตีความ พฤติกรรมหรือคำพูดแต่ละอย่างมีความหมายที่แตกต่างกัน ขึ้นอยู่กับบริบท เช่น การเงียบอาจแปลว่าไม่พอใจ หรืออาจหมายถึงการคิดลึก หรือการหัวเราะอาจเป็นการปลดปล่อยความเครียด หรืออาจเป็นการปกปิดความอึดอัด การมองเห็นมากกว่าที่ตาเห็น คือการใส่ใจรายละเอียดรอบตัว และเข้าใจบริบทที่เกิดขึ้นอย่างรอบด้าน เทคนิคการสังเกตสัญญาณเล็ก ๆ ที่บอกความจริง ภาษากาย body language ไม่ว่าจะเป็นมือที่เกร็ง ริมฝีปากที่ขบกัน หรือการหลบสายตา โทนเสียง น้ำเสียงที่เปลี่ยนไปแม้คำพูดจะเหมือนเดิม จังหวะการพูด speech pattern พูดเร็วขึ้นหรือช้าลงกว่าปกติ บอกถึงอารมณ์และความเครียด ความไม่สอดคล้อง เมื่อคำพูดและพฤติกรรมไม่สอดคล้องกัน เป็นสัญญาณว่าอาจมีอะไรซ่อนอยู่ ต่อมาความรู้สึกและอารมณ์ที่ซ่อนอยู่เบื้องหลัง ผู้คนมักไม่สามารถหรือไม่ต้องการเปิดเผยความรู้สึกที่แท้จริงทันที คนที่มองเห็นลึกจะจับความรู้สึกเหล่านี้ได้จากภาษากายและน้ำเสียงที่ไม่ตรงกับคำพูด เช่น คนที่พูดว่าไม่เป็นไร แต่มีเสียงสั่น หรือดวงตาที่เศร้า แสดงว่ามีเรื่องที่ยังไม่ได้บอก ต่อมาการอ่านสัญญาณเงียบที่ไม่ใช่คำพูด การถอนตัวจากสถานการณ์ การเปลี่ยนหัวข้อกระทันหัน การทำสิ่งเดิมซ้ำๆอย่างไม่ตั้งใจ เช่นสะบัดมือหรือกระดิกขา สัญญาณเหล่านี้บอกถึงความรู้สึกภายในที่คนอื่นอาจไม่รู้ ประโยชน์ของการมองเห็นมากกว่าที่ตาเห็น สร้างความเข้าใจที่ลึกซึ้งกว่า เพิ่มความสามารถในการเชื่อมสัมพันธ์กับผู้อื่นในระดับอารมณ์ ลดความขัดแย้ง เพราะเข้าใจสาเหตุที่แท้จริงของพฤติกรรม ไม่ตัดสินเพียงแค่ผิวเผิน ตัดสินใจแม่นยำ ได้ข้อมูลครบถ้วนกว่าช่วยให้ตัดสินใจในสถานการณ์ต่างๆ ได้ดีขึ้น เป็นผู้นำที่มีประสิทธิภาพ เพราะสามารถอ่านทีมและสถานการณ์ได้ชัดเจน วิธีฝึกการมองเห็นมากกว่าที่ตาเห็น ฝึกสังเกตแบบมีสติ หมั่นสังเกตพฤติกรรม น้ำเสียงและบริบทในทุกสถานการณ์ ตั้งคำถามกับสิ่งที่เห็น ไม่รีบเชื่อหรือด่วนตัดสิน แต่ถามตัวเองว่าทำไมเขาถึงทำแบบนี้ ฝึกฟังอย่างลึกซึ้ง ฟังไม่ใช่แค่คำพูด แต่ฟังน้ำเสียงและความเงียบระหว่างคำพูด จดบันทึกประสบการณ์ บันทึกการสังเกตและความคิด เพื่อฝึกการเชื่อมโยงข้อมูล เรียนรู้จากผู้เชี่ยวชาญ อ่านหนังสือหรือเรียนหลักสูตรจิตวิทยาเกี่ยวกับภาษากายและการสื่อสาร และความเชื่อมโยงกับจิตวิทยาขั้นสูง ความสามารถในการมองเห็นมากกว่าที่ตาเห็น คือหนึ่งในทักษะของความฉลาดทางอารมณ์ emotional intelligence และความรู้สึกไวทางสังคม social sensitivity มันช่วยให้คุณเป็นทั้งผู้ฟังที่ดี และผู้สังเกตที่มีประสิทธิภาพ โดยเฉพาะในยุคที่ข้อมูลและเสียงรบกวนเต็มไปหมด การมีทักษะนี้เหมือนการมีแว่นขยายพิเศษ ที่ช่วยให้คุณเห็นความจริงได้ชัดเจนกว่าใคร ฉะนั้นแล้ว การมองเห็นมากกว่าที่ตาเห็น ไม่ใช่พรสวรรค์ที่เกิดขึ้นมาโดยบังเอิญ แต่เป็นทักษะที่ฝึกฝนได้ เมื่อคุณเริ่มฝึกสังเกตอย่างมีสติ และตั้งคำถามกับสิ่งที่เห็น คุณจะเข้าใจผู้คนและสถานการณ์อย่างลึกซึ้ง ซึ่งจะทำให้คุณแตกต่างจากคนทั่วไปอย่างชัดเจน และช่วยให้คุณเดินทางในโลกของมนุษย์ได้อย่างมั่นใจและมีประสิทธิภาพมากขึ้น
สอง การเข้าใจเหตุผลลึกเบื้องหลังพฤติกรรม แทนที่จะตัดสินจากสิ่งที่คนทำหรือพูด พวกเขาจะถามตัวเองว่า เพราะอะไรทำไมคนถึงทำแบบนี้ ซึ่งทำให้เข้าใจแรงจูงใจ ความกลัว หรือความต้องการที่แท้จริงที่ซ่อนอยู่ มนุษย์ทุกคนมีพฤติกรรมที่แสดงออกมาในแต่ละวัน ไม่ว่าจะเป็นคำพูด การกระทำหรือท่าทาง แต่พฤติกรรมเหล่านั้นไม่ใช่เรื่องที่เกิดขึ้นโดยบังเอิญ หรือแค่แสดงออกแบบผิวเผินเท่านั้น คนที่มีความเข้าใจจิตวิทยาขั้นสูง จะมองเบื้องหลังของพฤติกรรมเหล่านั้น เพื่อค้นหาเหตุผลลึกๆ ที่เป็นแรงขับเคลื่อนที่แท้จริง ซึ่งนี่คือสิ่งที่ทำให้พวกเขาแตกต่างจากคนทั่วไป พฤติกรรมคือผลลัพธ์ของหลายปัจจัยซับซ้อน พฤติกรรมไม่ได้เกิดขึ้นในสุญญากาศ แต่มาจากการผสมผสานของประสบการณ์ในอดีต ความเชื่อและค่านิยม อารมณ์และความรู้สึกในขณะนั้น บริบททางสังคมและวัฒนธรรม เมื่อเข้าใจสิ่งเหล่านี้ จะช่วยให้เราเห็นภาพพฤติกรรมอย่างครบถ้วน ไม่ใช่แค่เห็นผิวเผิน และการรู้จักตั้งคำถามเชิงลึก คนทั่วไปอาจสังเกตแค่สิ่งที่เห็น เช่น เขาทำแบบนี้เพราะเป็นคนหยาบคาย แต่คนที่เข้าใจเหตุผลลึกจะถามว่าทำไมเขาถึงต้องทำแบบนี้ มีความกลัว ความต้องการ หรือความเจ็บปวดอะไรที่ซ่อนอยู่หรือไม่ บริบทหรือสถานการณ์ที่ทำให้เขาต้องตอบสนองแบบนี้คืออะไร การตั้งคำถามเหล่านี้ช่วยเปิดโอกาสให้เราเห็นเบื้องหลังที่แท้จริง การฝึกฟังและสังเกตอย่างมีสติ การฟังไม่ใช่แค่รับคำพูด แต่รวมถึง น้ำเสียง จังหวะการพูด การเว้นช่วงเงียบ ภาษากายและท่าทาง ข้อมูลเหล่านี้ช่วยบอกเล่าเรื่องราวที่คำพูดอาจปกปิดไว้ เข้าใจแรงจูงใจที่ซ่อนอยู่ เบื้องหลังพฤติกรรมแต่ละอย่าง มักมีแรงจูงใจที่ซับซ้อน เช่น การป้องกันตัวเองจากการถูกวิจารณ์ ความต้องการได้รับการยอมรับ ความกลัวความล้มเหลว ความเครียด หรือความไม่มั่นคงทางใจ การเข้าใจแรงจูงใจช่วยให้เราเห็นพฤติกรรมในแง่บวก และมีความเมตตามากขึ้น การไม่ตัดสินเร็วเกินไป การเข้าใจเหตุผลลึกเบื้องหลังพฤติกรรมทำให้เราไม่รีบตัดสินหรือเหมารวม ซึ่งช่วยลดความขัดแย้ง และสร้างความสัมพันธ์ที่ดีขึ้น เพราะเราเห็นคนไม่ใช่แค่พฤติกรรม ต่อมา ประโยชน์ของการเข้าใจเหตุผลลึกเบื้องหลัง ช่วยให้เข้าใจและเห็นใจผู้อื่นมากขึ้นทำให้การสื่อสารมีประสิทธิภาพและลดความขัดแย้ง เสริมสร้างความสัมพันธ์ที่มั่นคงและลึกซึ้ง พัฒนาความฉลาดทางอารมณ์และสังคม วิธีฝึกการเข้าใจเหตุผลลึก ฝึกตั้งคำถามเชิงลึกกับพฤติกรรมที่พบเจอ พยายามมองสถานการณ์จากมุมมองของอีกฝ่าย ฟังด้วยความตั้งใจและสังเกตน้ำเสียง ภาษากาย อ่านหนังสือหรือเรียนรู้เกี่ยวกับจิตวิทยาพฤติกรรม ฝึกความเห็นอกเห็นใจ โดยพยายามจินตนาการตัวเองในสถานการณ์ของคนอื่น ฉะนั้นแล้ว การเข้าใจเหตุผลลึกเบื้องหลังพฤติกรรม คือการเปิดประตูสู่การรับรู้ที่กว้างกว่า มันทำให้คุณไม่เพียงเห็นสิ่งที่คนอื่นทำ แต่ยังเข้าใจทำไมพวกเขาถึงทำ นี่คือสิ่งที่ทำให้คุณแตกต่างจากคนทั่วไป และเป็นพื้นฐานสำคัญของความฉลาดทางอารมณ์ และสังคมที่แท้จริง
สาม. การใช้ความเงียบเป็นอาวุธ ในขณะที่คนทั่วไปอาจรู้สึกอึดอัดกับความเงียบ หรือรีบเติมเต็มช่องว่างด้วยคำพูด คนที่เข้าใจจะใช้ความเงียบเป็นเครื่องมือ เพื่อควบคุมจังหวะของการสนทนาทำให้เกิดความเคารพ และเปิดพื้นที่ให้ผู้อื่นได้สะท้อนตัวเอง คนส่วนใหญ่มักคิดว่า ความสำเร็จเกิดจากการพูดให้มาก พูดให้ดัง หรือพูดให้ถูกใจคนอื่น แต่ในทางจิตวิทยาขั้นสูงกลับพบว่า ความเงียบเป็นเครื่องมือทรงพลังที่หลายคนมองข้าม และผู้ที่รู้จักใช้มันเป็นอาวุธ จะมีความได้เปรียบอย่างมาก ความเงียบไม่ได้หมายถึงการไม่รู้หรือไม่สนใจ หลายคนเข้าใจผิดว่าเมื่อคนเงียบแปลว่าเขาไม่มีอะไรจะพูด หรือไม่รู้จะตอบอะไร ในความจริง คนที่มีจิตวิทยาขั้นสูง ใช้ความเงียบเพื่อรวบรวมข้อมูลและประเมินสถานการณ์ ก่อนจะตอบกลับอย่างมีประสิทธิภาพ ความเงียบทำให้คนอื่นรู้สึกไม่สบายใจพอที่จะเปิดเผยข้อมูล ในบทบาทของผู้เจรจา หรือในการสื่อสารสำคัญสำคัญ การเว้นจังหวะความเงียบหลังคำถาม จะทำให้ฝ่ายตรงข้าม รู้สึกอยากเติมเต็มช่องว่างนั้น ซึ่งมักทำให้พวกเขาเปิดเผยข้อมูล หรือความรู้สึกที่ลึกซึ้งกว่าที่ตั้งใจ ความเงียบเป็นเครื่องมือควบคุมสถานการณ์ ในสถานการณ์ตึงเครียด หรือการเจรจาที่มีความขัดแย้ง การพูดน้อย หรือการนิ่งเฉย สามารถสร้างความหนักแน่น และอำนาจในตัวเองทำให้คนอื่นรู้สึกว่าคุณมั่นใจ และมีอำนาจในการควบคุมสถานการณ์ ความเงียบช่วยคำพูดของคุณมีน้ำหนักมากขึ้น เมื่อพูดน้อยแต่ตรงประเด็น คนจะให้ความสำคัญกับคำพูดของคุณมากขึ้น ความเงียบก่อนและหลังการพูดทำให้คนหยุดฟัง และใส่ใจในสิ่งที่คุณจะพูดหรือเพิ่งพูดจบไป การใช้ความเงียบในความสัมพันธ์ ในความสัมพันธ์ระหว่างบุคคล ความเงียบที่ถูกใช้ในจังหวะที่เหมาะสม สามารถเป็นวิธีแสดงความเคารพ ช่องว่างให้ฝ่ายตรงข้ามได้ทบทวนความคิด เครื่องมือในการสื่อสารโดยไม่ต้องใช้คำพูดที่อาจทำร้ายกัน วิธีฝึกใช้ความเงียบเป็นอาวุธ ฝึกเว้นวรรคหลังจากพูดหรือหลังคำถาม ฝึกฟังอย่างตั้งใจโดยไม่รีบตอบกลับทันที สังเกตจังหวะที่เหมาะสมในการนิ่งเพื่อสร้างพลังให้กับตัวเอง ฝึกความมั่นใจในการใช้ความเงียบโดยไม่รู้สึกอึดอัด เรียนรู้ที่จะรับมือกับความเงียบของผู้อื่นโดยไม่รีบเติมเต็ม ดังนั้นแล้ว ในเชิงจิตวิทยา ความเงียบคืออาวุธทรงพลังที่คนทั่วไปมักมองข้าม แต่สำหรับคนที่เข้าใจจิตวิทยาขั้นสูง มันคือเครื่องมือควบคุมสถานการณ์ สร้างอิทธิพล และเพิ่มน้ำหนักให้กับคำพูด การใช้ความเงียบอย่างชาญฉลาดทำให้คุณดูน่าเชื่อถือ มีเสน่ห์ และสามารถจัดการกับสถานการณ์ต่างๆ ได้อย่างมีประสิทธิภาพ
สี่. การควบคุมอารมณ์ได้เหนือกว่าคนทั่วไป คนทั่วไปมักถูกอารมณ์ชักนำให้ตอบสนองทันที คนที่มีความเข้าใจลึกจะรู้จักรับรู้และจัดการอารมณ์ของตัวเองก่อนตัดสินใจหรือพูดจา ทำให้สามารถควบคุมสถานการณ์ได้ดี การควบคุมอารมณ์ไม่ได้หมายความว่าไม่รู้สึก หรือเก็บกดอารมณ์ไว้ในใจ แต่คือความสามารถในการรู้จักสังเกต และจัดการกับอารมณ์ของตัวเองได้อย่างมีประสิทธิภาพ เพื่อไม่ให้อารมณ์นั้นมาควบคุมการตัดสินใจหรือพฤติกรรม คนที่เข้าใจจิตวิทยาขั้นสูง จะมีทักษะการควบคุมอารมณ์ที่เหนือกว่าคนทั่วไป ซึ่งทำให้พวกเขามีความสงบ มั่นคง และมีพลังดึงดูดในหลายสถานการณ์ เข้าใจอารมณ์ไม่ใช่เป็นเหยื่อของอารมณ์ คนทั่วไปมักปล่อยให้อารมณ์แรงๆ เช่น โกรธ กลัว หรือเครียด ควบคุมคำพูดและการกระทำโดยไม่รู้ตัว แต่คนที่ควบคุมอารมณ์ได้จะรู้จักสังเกต และยอมรับอารมณ์นั้นโดยไม่ปล่อยให้อารมณ์กลายเป็นนายที่ควบคุมพฤติกรรม การรับรู้และตั้งชื่ออารมณ์ emotional awareness ทักษะแรกคือการรู้จักและตั้งชื่ออารมณ์อย่างชัดเจน เช่น แทนที่จะรู้สึกแค่ไม่ดี จะรู้ว่าเป็นความผิดหวัง หรือความกังวล สิ่งนี้ช่วยให้คนเราควบคุมอารมณ์ได้ดีขึ้น เพราะเมื่อตระหนักว่ารู้สึกอย่างไร จะหาทางจัดการได้ถูกต้อง ต่อมาเทคนิคการหายใจลึกๆ และพักสติ เมื่อเผชิญกับอารมณ์รุนแรง เช่นความโกรธ การหายใจลึกๆ และช้าๆ เป็นวิธีที่ช่วยลดความตึงเครียดทางร่างกาย และทำให้สมองส่วนที่คิดอย่างมีเหตุผลทำงานได้ดีขึ้น มุมมองที่เป็นกลางและการเปลี่ยนกรอบความคิด คนที่ควบคุมอารมณ์เก่ง มักมองสถานการณ์ในแง่ที่ไม่ทำให้อารมณ์ลบลุกลาม เช่น แทนที่จะคิดว่า ฉันถูกทำร้าย อาจคิดว่านี่คือโอกาสเรียนรู้และเติบโต การหยุดชั่วคราวก่อนตอบสนอง แทนที่จะตอบสนองทันทีต่อสิ่งกระตุ้น คนเหล่านี้จะหยุดคิดสักนิด ก่อน เช่น นับหนึ่งถึงสิบ หรือถามตัวเองว่า ตอบแบบนี้จะช่วยแก้ปัญหาหรือทำให้แย่ลง การมีเป้าหมายที่ชัดเจนเหนืออารมณ์ชั่วคราว คนที่ควบคุมอารมณ์ได้ดี มักมีเป้าหมายหรือค่านิยมที่ชัดเจนในชีวิต พวกเขารู้ว่าคำตอบที่ดีที่สุดคือสิ่งที่สอดคล้องกับเป้าหมาย ไม่ใช่แค่ความรู้สึกชั่ววูบ ประโยชน์ของการควบคุมอารมณ์ได้เหนือกว่าคนทั่วไป สร้างความเชื่อมั่นและความเคารพจากผู้อื่น ตัดสินใจได้ดีและรอบคอบกว่า ลดความเครียดและเพิ่มความสุขในชีวิต เสริมสร้างความสัมพันธ์ที่มั่นคงและมีคุณภาพ วิธีฝึกควบคุมอารมณ์ ฝึกสติ mindfulness เพื่อรู้ตัวและอยู่กับปัจจุบัน ฝึกการหายใจลึกๆในเวลาที่อารมณ์รุนแรง ตั้งคำถามกับความคิดและอารมณ์ที่เกิดขึ้น จัดลำดับความสำคัญของเป้าหมายชีวิตเหนืออารมณ์ชั่วคราว เรียนรู้เทคนิคการจัดการความเครียดและอารมณ์ ผ่านหนังสือหรือคอร์ส ดังนั้น การควบคุมอารมณ์ได้เหนือกว่าคนทั่วไป คือทักษะจิตวิทยาขั้นสูง ที่ช่วยให้คุณเป็นคนที่สงบ มั่นคง และมีพลังในทุกสถานการณ์ นี่คือความแตกต่างที่ทำให้คุณไม่เพียงแต่รับมือกับชีวิตได้ดี แต่ยังเป็นผู้นำและแรงบันดาลใจให้กับคนรอบข้าง
ห้า การเปิดใจและพร้อมเรียนรู้มากกว่า แทนที่จะยึดติดกับความเชื่อหรือมุมมองเดิม คนที่เข้าใจนี้มักจะเปิดใจรับฟังเหตุผลหรือมุมมองใหม่ๆ โดยไม่รีบด่วนปฏิเสธ
การมีใจเปิดกว้างและพร้อมเรียนรู้ตลอดเวลา คือหนึ่งในทักษะสำคัญ ที่ช่วยให้เราพัฒนาและปรับตัวได้เหนือกว่าคนทั่วไป แต่การเปิดใจที่แท้จริง ไม่ได้หมายถึงแค่การยอมรับสิ่งใหม่เท่านั้น แต่คือความตั้งใจที่จะเข้าใจ รับฟัง และพร้อมเปลี่ยนแปลงตัวเองอย่างลึกซึ้ง การเปิดใจไม่ใช่แค่ ฟัง แต่คือตั้งใจเข้าใจ คนที่เปิดใจมากกว่าจะฟังด้วยความตั้งใจ ไม่ใช่แค่รอฟังคำพูด แต่จะพยายามเข้าใจมุมมองและความรู้สึกของผู้อื่น นี่คือความแตกต่างระหว่างการฟังแบบผิวเผิน กับการฟังอย่างลึกซึ้ง พร้อมยอมรับข้อผิดพลาด และเรียนรู้จากมัน คนทั่วไปบางครั้งกลัวการทำผิดหรือการถูกวิจารณ์ แต่คนที่เปิดใจมากกว่า จะมองความผิดพลาดเป็นโอกาสทองสำหรับการเรียนรู้และพัฒนา พวกเขาจะถามตัวเองว่า ฉันจะเรียนรู้อะไรจากสิ่งนี้แทนที่จะหลีกเลี่ยงหรือปฏิเสธ ความอยากรู้อยากเห็นที่ไม่หยุดนิ่ง การเปิดใจเกี่ยวข้องกับความอยากรู้อยากเห็นอย่างต่อเนื่อง คนที่พร้อมเรียนรู้จะตั้งคำถามกับสิ่งที่รู้แล้ว และไม่ยึดติดกับความเชื่อเก่าๆ พวกเขามองโลกด้วยความแปลกใจ และเต็มไปด้วยโอกาสในการค้นพบสิ่งใหม่ๆ ความยืดหยุ่นทางความคิด cognitive flexibility การเปิดใจมากกว่า ช่วยให้มีความยืดหยุ่นในการเปลี่ยนแปลงความคิดหรือทัศนคติ แทนที่จะยึดติดกับแนวทางเดิมๆ พวกเขาพร้อมทดลองและปรับตัวตามสถานการณ์ที่เปลี่ยนไป ประโยชน์ของการเปิดใจและพร้อมเรียนรู้มากกว่า ช่วยพัฒนาทักษะและความรู้ได้รวดเร็ว เสริมสร้างความสัมพันธ์ที่ดีและความไว้ใจ ช่วยลดความขัดแย้งจากความเข้าใจผิด เพิ่มความสุขและความสำเร็จในชีวิตและการทำงาน วิธีฝึกเปิดใจและพร้อมเรียนรู้มากกว่า ฝึกฟังโดยไม่ตัดสินหรือรีบตอบโต้ ลองตั้งคำถามว่า มีอะไรที่ฉันยังไม่รู้ หรือฉันจะเข้าใจสิ่งนี้ได้ลึกซึ้งขึ้นอย่างไร รับฟังคำติชมด้วยทัศนคติที่เป็นบวกและมองเป็นโอกาส เปิดรับประสบการณ์ใหม่ๆ และท้าทายตัวเองออกจาก comfort zone ฝึกฝนความยืดหยุ่นทางความคิดด้วยการทดลองมุมมอง หรือวิธีคิดใหม่ๆ ฉะนั้น การเปิดใจและพร้อมเรียนรู้มากกว่า คือความแตกต่างที่ทำให้คนบางคนมีพลังในการพัฒนาและเติบโตอย่างต่อเนื่อง นี่ไม่ใช่แค่เรื่องของความรู้ แต่เป็นเรื่องของทัศนคติ ที่ช่วยให้เราใช้ชีวิตได้อย่างมีความหมายและประสิทธิภาพมากขึ้น